สวัสดีครับ Parkku Log ครับ Final Fantasy Tactics นะ ต่อจาก การเล่าโพลองนะเล่าเรื่องก่อน เป็นไงพ้องสงกรานต์ปีนี้นะครับ ผมมีความสุขกันไหมเอ่ย ยังไงก็ขอให้รุ่งโรจน์กันต่อไปนะครับ เดินทางกลับปลอดภัยถึงนะ ผมน่าจะลงหลังแหละ แต่น่าจะมีความสุขหลังวันสงกรานต์มาหลายคนที่ไปเที่ยวมาแล้วก็มาพิมพ์บอกผมก็ได้นะจ๊ะ เอาล่ะไปเนื้อเรื่องกันต่อเลย โอ้ยจื่ออ่านยาก เกฟฟริออน แล้วแลมซ่าเจ้ารู้หรือเปล่าว่า ใครที่พาเธอไป ไม่รู้ พูดถึงเขา เจ้าหญิง โอวิเลีย ไปกับเจ้านั่น ตามไม่ได้มันไปไกลแล้ว เจ้ายังไงต่อล่ะหลังจากนี้ ก็นั่นแหละ ข้าเห็นหน้ามันแล้ว มันไม่ได้คนในตระกูล อ๋อไม่ได้อยู่ในตระกูลกษัตริย์ ฉันรู้ เอาละพวกเราต้องช่วยเธอ แต่ตอนนี้เราต้องไป หาคอนแทคนะ ไปหาผู้ช่วยก่อน ข้าไม่ต้องการให้ใครมาช่วย สักคนแหละ เหตุการณ์นี้ ข้าเป็นอัศวิน นี่ อัศวินผู้ เพื่อ เป็นผู้ปกป้อง อ๋อ ไปถามหาผู้ปกป้อง ลาเวียนอลิเซียไปเถอะ อ๋อ ลูกน้องซ้ายขวา อ๋อ สองคนนี้เป็นอัศวินของอันนี้ มีการสองคนนี้กับปอ เป็นยังไงไหมท่าน มาลอด เจ้าหญิงคือว่า ข้าต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่ง ข้าจะรีบไปนำเธอกลับมา ไม่ เจ้ากำลังอยู่ในอันตราย ท่านไม่ต้องห่วงหรอก ข้าเข้าใจดี ข้าเป็นอัศวินที่มีเกียรติ ข้าจะไปเพื่อปกป้องเธอ God save the Queen ไม่ใช่ ข้าจะไปด้วย เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ นั่นไม่ใช่เรื่องอะไรของเจ้า แต่ฉันรู้ และฉันได้เห็นแล้วว่า จนใครไปกับนั่นด้วยตาตัวเอง นี่ จะไปเผชิญหน้าด้วยตาตัวเอง เจ้าต้องการอย่างนั้นเหรอ เจ้าเด็กน้อย ยังหนุ่มยังแน่น ก็ตามกันเถอะ อย่ามาร้องไห้ให้ข้าช่วยล่ะ เอ้า หาเรื่องนี่ว่า Chapter 2222 ไม่รู้แปลไม่ออก นี่ได้อัศวินของ อันนี้นี่เรดนี่เป็นห้องว่าเป็นเด็กรับใช้ของพระเอกนะ เก็บไปเอาไว้ง่ายอย่างอื่น นี่อาลิเซีย อาลิเซีย ถ้าอาลิเซียคีนี่เป็นนักร้องนะ ลาเวียน ตัวที่แถมมานี่บ่เคยเก่ง แต่ว่าผมบ่เคยเข้าไปในอะไรวะ ไปรับทหารใหม่อ่ะไม่เคยหลังๆมาตัว มันจะเหลือแค่พวกไอ้ ตัวพิเศษอ่ะ ใจอยากจะทิ้งท่านซิดทันเดอร์กอดโอเรนดูมาก แต่ว่าได้มาก็เหมือนโหมดอีซี่ โอเคครับผม เอาโอเชียอัพ โอเค เขามีม่อง มีเคาน์เตอร์ มีลิพิด โอ้พระเอกเหมือนเดิมเนาะ ช่วงนี้ผมไม่ได้แตะเลยงานยุ่ง ผมทำงานนอกก็ไม่ใช่ <laughs> ทำงานนอก จะบ้าละลานงานนอกงานหลัก มัง เป็นมัง Secret Fish Secret Fish Six Stigma Magic เอารีพีทไว้ก่อน โอเค มองนักขโมยนะ แล้วตัวนี้ที่เขาเล่นรอบแรกมาซัมมอน เก็บไว้ เก็บไว้ดีใจเด้อ ตัวได้ที่เขาปั๊บสิง โอเคด้าน โอ้โห ยังโหด พันกว่า โอ้เดี๋ยวเก็บไว้ใจฮามาโดดีกว่าเดี๋ยว ฮาเมโดนี่ ผมบอกเข้าใจระบบของเคาน์เตอร์ของฮาเมโดอะ โจมตีก่อน จะได้โจมตีก่อน อ๋อ เอาง่ายๆคือเคาน์เตอร์แบบบ่โดนโจมตีแบบลบฟุบละสวน อ๋อ โอเค โอเค แต่ฉันไม่ได้ใช้อะ ฉันใช้อีกอันนึง สงกรานต์ปีนี้ที่จังหวัดผม ชื่นมื่นมาก แต่ว่าผมไม่ได้ไปเที่ยวนะ ผมไม่ได้ไปดูความคือลืออะไรเลย เสียใจไหม ไม่ นี่ทีมม่องพิฆาตมารนี่ ทีมมังพิฆาตมารนี่ทีมนี่เจ๋งนะ ยังเจ๋ง เดี๋ยวต้องไปเก็บ skill ของไอ้นี่นะ โอ้ มันก็น่าจะมีหลายคนที่รู้ฮู้อยู่แล้วแหละ ภาษาถิ่นนี่มาเต็ม หลายคนก็ฮู้อยู่แล้วว่าตาหน้าเขาจะได้ตัวอย่าง สปอยเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ยแต่ใจเย็น ข้าให้พวกเจ้า500ต่อหนึ่งหัว 500ไม่พอมันต้อง 2,000 แค่ตีหลีแค่นี้ก็ไม่ได้แล้ว เจ้าคิดว่ามันง่ายได้ทำทั้งหมดเนี่ย เจ้าก็รู้นี่ งั้น1,000อะ ไม่ได้700ไหมขาดตัว ก็ได้700ก็ได้ ดีอย่าเถียงกูเรื่องแน่ไม่เล่นดีกว่านี่มุกของพี่เขาไม่ใช่มุกของเราอ่ะ ฆ่าพวกมันให้หมดซะแล้วเอาหัวมันมาแล้วข้าจะจ่ายให้ หัวละ700มาเข้าแก๊งผมไหม เจ้ากำลังทำสัญญาอยู่กับปีศาจ สังหารพวกมันให้หมดนี่ คือแบบมาเข้าทีมก็เพก็ได้หนาตีมอนได้กำ 3-4 พันเนี่ย นั่นเหรอเก็บฟาริออนให้ตายสิมันมาแล้วไอ้ค่าหัว700อ๋อผิวปากมาเลยอ่ะได้ชัยภูมิโคตรโกงอ่ะบอกเลย ไอ้ตายสิโดนลอบโจมตี เราไม่มีทางออกไปแล้วล่ะ งั้นเลยก็ได้เดี๋ยวฉันจะสอยให้ โอ้ยเพลงมาเลยชอบ โอเค ถ้าได้ยินเสียงแมวเสียงล้มจี้หีจี้กุงก็ว่ากันนะ ผมหนีมาอยู่แถวนี้ยังได้ยินเสียงไอ้ปหลวงบ้านมันประกาศ <laughs> อ้าวเกฟฟาริออนเสียดายพานี่ผมมีดักในถ้ามีนี่โคตรโกงอะเพลงอะ แต่ผมก็จำมาได้แต่ก่อนผมเคยมีล้อมนะล้อมแฮกอะล้อมแฮกของ Final Tactics ที่พระเอกเขามีท่าครบเหมือนท่านซิดโอเรนดูอะยังโหดอะ คือไปยืนตัวเดียวกับยังชนะได้อะ เดี๋ยวพระเอก Excel ต้องขึ้นไปอยู่เนี่ย อ๋อวิชั่นกับวิชั่นนี่มันลดเลือด นี่เอาวิชั่น อ๋อเจ้าเป็นพวกสายไล่เวทฉันจะสอยอ๋อเจ้าก่อน นี่ตัวตีมันต้องตัวเน่นี่ตัวแท่ง เออแต่ มันเงี่ยงนะ ก่อนนะผมหมุนกล้องแป๊บเหี้ย ขี้ข้างแตก จงเผาไหม้ด้วยความโกรธเกรี้ยว ไอ้ยากาได้ถ้าตีกึ่งล้ออ่ะ ตายละมองค่ะโดนชาช็อต ไปกัวมัน โอ้โหยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งหนาว นักเวทมีเวทอยู่แค่33มันมีปัญหา เต้นสัก3รอบก็หมดละ น่าจะประมาณ3รอบ Nameless ไม่ได้เล่นมาสักพักNameless นักร้องก็หานักร้องอ่ะ ฮะมีลายเวทไฟด้วยตัวเจ๋งๆ ไม่เอากาดจอยเฮ้ยมันไซโล่เหรอ อ้าวโดนไฟสวนโดนไฟสวน วิชฮัน โอ้เมาหัวแน่คนมานั่งพอผมไหม11 11 11เต้นแถมสัก2รอบมันเลียมานามีโมดอ่ะ เฮ้ยไฟสองไฟสอง มองจะสุดละ อีกาดกาด นี่เป็นได้ล่ะเป็นได้ล่ะ มาเข้ามาเข้ามา โอ้โหฝ่าทีขี้ข้างแหก ขอแนมบอสติวของอ่ะได้หมดนะสู้หมด ไม่กลัวอยู่แล้ว สุดเลย เทพเจ้า มาได้ เอา ความหวังไปอันนี้เป็นห้องว่า บริจาคเลือด ในพลังบริจาคเลือด ใครบริจาคได้ก็ดีนะ สวบ ขอให้มันเตี้ย แต่ก่อนผมเป็นจีฮู้ว่าแบบชอบ เอานักเวทแล้วแถมอันหนึ่งพกยาซื้อยาเติมมานาเยอะๆเนี่ย พอหลังๆเล่นเป็นแล้วปุ๊บมันกำนันมันละก็นะ45 75ไม่ข้าไม่อะข้าถนัดแบบนี้มากกว่า สีข้างแหก ถนัดต่อยตีกับชาวบ้านมากกว่า นี่วิชาเพลงดาบดูดเลือด จวบ เอาเซเอาเซ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามัน เอาละนักเวทตายไปหนึ่งละโอ้เวทเหลือ2ขีดต้องแล้ว ต้องไล่ล้ำแล้วครับนี่ รีพีทฟิต จัดไปมัดลวดตึกตึกตึกติด13เอ้ย เวทมันเหลี่ยตัวอันแล้วเขาหมห่วงแล้ว นี่เพลงดาบ น้ำแข็ง โดนแล้วจะแข็ง เอามีโมเกอร์ โอเค ไล่โกเลมดีกว่า ไล่โกเลม ป้องกันการโจมตีทั้ง นี่กายภาพผมจะมิดป้องกันการโจมตี ชาร์จเข้าไป ง่างให้สุดแล้วยุดที่เธอนี่ นักเวทบ่มีเวท แกมันก็แค่เศษเล็บ แน่บอกแล้วฮะนะมีอันนี้กัน มารีพีทฟิตลอยเป๋อ รับโคตรแหง เจ็ดโดแหงไม่แหงเงา แหงแต่แหงว่าอีกไปแหงไม่แหงเงาแหงแต่แหงว่าอีก บอกแล้วมีการ์ดมีการ์ด ถ้าไปตลาดจะมีของขายนี่ เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่ก่อนบ่เคยใช้ ฟันแรงฟันแรง ฟันแรงต้องยกคือพระเอกพระเอกฟันแหงแต่ ฟาดทีมีเดมีดับอ่ะ อันนี้จัดให้เดียวๆเลย สี่ คาเมน เดี๋ยว คาเมนนี่มันตัวไหนวะ ฟันดาม คาเมน มาเอาตัวบนนี่เลยดีกว่า จัดให้เต็มๆหน่อยเนาะเลยเจีย ถ้าฟันตัวอี้ยังบัดตายพิจารณาตัวก็นั่นนะ ในชุดของแกจะมาเป็นของข้าแล้วเก็บฟาริออนเอ๋ย ทรายงอนให้เราเนาะ เอ้ยฮีลบได้แม่งเจ๋งว่ะ เอ้ยเจ๋งว่ะลบได้ แต่ว่าโจมตีซึ่งมันจะได้บัตรลอยเปอร์วะตัวนี้ โอ้ว้าว รับ เพลงหมัดขยับใจรีพิดฟิต ไม่ตายก็ติดแค่13ข้าต่อสู้เพื่อสันติเฮ้ยเพื่อ จัติ จัดเม่นมันอันนี้พิพากษาไง เพื่อความถูกต้องโดยหมัดแห่งความโกรธเกรี้ยว หมัดรัวตุ๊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 หลับ ดุจริงดุจริง มีอยู่ท่าเดียวเลยกันนี่ เรายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาดับอนาถอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราต้องรีบไปช่วยเจ้าหญิง แล้วเราจะไปที่ไหนล่ะ เจ้ารู้เหรอว่าเราต้องไปที่ไหน ข้าเห็นมีคนนึงมันเพิ่งหนีไป ข้าจำได้ว่ามันอยู่ที่ป้อมฟอนเทรสเหรอ เบรฮา การิสัน เบรฮัม การิสัน เบรฮัม ฮัมใหญ่ด้วยนะ บอกแล้วหัวละ700มาอยู่ไฟเฮาดีกว่า7,800นี่ได้คาถาไฟมาหนึ่งอัน มีดสั้นหนึ่ง เย็ด โอ้เสียงนกนี่จุบจิบมาก อีหยังวะ โอ้ ไปแหมสามเมือง ผมจะต้องข้ามไปตี้ เอ้ย เดี๋ยว มือก็ชอบไปโดนใส่อันนี้ จอย ไอวูด แล้วก็ น้ำตกเหรอ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คของ มีอะไรให้ทำบ้าง โอ้ มีงานให้ทำ เอาแฟรงค์ไป เอาโรสเลียไป เฮ้ย เดี๋ยว นี่บอท ไอ้แมนี่บ่ต้องเอา เอาเรดไป ไปเลย 11 วัน เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ไอ้น้อง โอ้ คาถาเยอะแยะ ไม่มีใครเล่นสายเวทเลย โอ้ มีดาวกระจายละ ซื้อมาได้ 30 มีไฮโพ ไฮโพซื้อมา มันต้องได้ใจ๊ ก่อนจะไป ปลดอาวุธ ดักในก่อน รีมูฟ ปลดอาวุธของมันซะ เราก็เอาอันเนี้ยมาใส่ให้พระเอก ไม่เน้นโจมตี เน้นหลบหลีก ก๋านเดินให้มันเดินใส่สี่มูฟก่อน เฮาบ่ห่วงแล้วละ แล้วก็เอาชุดกาเกียนกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกหื้อมันใส่ นี่ถือว่า the best ฉันไปเอาคาถาใหม่มาให้อเจ้า อเจ้าจะใส่ทำไม ให้มันตีแรงขึ้น โอ้ย น่าจะเป๋นต๋อนสั้นๆ หลังจากตี้สงกรานต์ผ่านไปนะครับผม ซุยโกเด้นรอก่อนนะ ซุยโกเด้นผมไปนั่งเก็บเลเวลอยู่ ไปเล่นอีเวนต์นู่นนี่นั่นอยู่ แต่ผมบ่ได้อัดไว้ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะ นะ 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 นะ